ทริปนี้ทั้งทริปเลยนะ มีการเจรจาหนี้ทั้งหมด 3 รายนะฮะ ทั้ง 3 รายเป็นกสิกรไทยทั้งหมดเลย <laughs> ผมเดินแค่นี้เดียวเพราะว่าทางเดินไม่ค่อยสะดวก ก็เดี๋ยวเช้านี้เราก็ต้องมีนัดแต่เช้านะฮะที่กสิกรไทยที่101
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางทริปอีสานนะฮะก็เราเดินทางกันตั้งแต่เช้าวันจันทร์ แล้วก็จะกลับถึงกรุงเทพค่ำๆวันพุธนะตอนกลางคืนอาจจะข้ามวันไปเป็นพฤหัสนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะกลับถึงกรุงเทพกี่โมง ก็ภารกิจครั้งนี้คือหลักๆ คือไปเจรจาหนี้ให้ลูกค้านะครับ ทั้งหมดเนี่ย3รายนะฮะเจรจาหนี้ให้ลูกค้าทั้งหมด 3 รายนะครับ ก็ไล่เลียงตั้งแต่ร้อยเอ็ดนะแล้วก็ไปที่สกลนะฮะแล้วก็จะกลับมาที่อุบลแล้วก็กลับกรุงเทพ แต่ว่าภารกิจเช้าวันนี้นะฮะผมจะเดินทางไปที่ตั้งกิจการโรงงานนะครับแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น อีกหนึ่งเคสที่ผมจะต้องไปวันนี้ตอนเช้านะก่อนที่จะเดินทางไปที่อีสานนะครับ ก็จะเป็นเคสที่ หาวงเงินให้กับลูกค้านะครับ เพื่อที่จะเทคโอเวอร์กิจการ นะครับ ภารกิจเช้านี้ก็ถ้าเกิดเสร็จเรียบร้อยดีขึ้นอีสานเลยนะฮะก็ภารกิจแน่นเอียดเลยนะครับ เหนื่อยแน่นอนทริปนี้นะครับครับเราก็ถึงจุดหมายแรกนะฮะวันนี้เราจะมา present นะฮะเรานัดสถาบันการเงินไว้นะครับ ที่เราจะมา ขอวงเงินสินเชื่อนะครับเพื่อที่จะเทคโอเวอร์กิจการ โรงงานนี้นะฮะ โรงงานนี้นะ เดี๋ยวผมไม่ให้เห็นป้ายผมไม่เห็นป้ายชื่อโรงงานนะนะครับ ก็ present เสร็จเรียบร้อยนะฮะพาธนาคารเดินชม กิจการอยู่นะ นี่คือภารกิจแรกของทริป3วัน2คืนนี้ของผมนะก็เดี๋ยวคุยเสร็จแล้วเตรียมมุ่งหน้าเดินทางขึ้นอีสานเลย ครับมื้อแรกก็แวะข้าวแกงบ้านสวนนะฮะแถววังน้อยนะครับ เพราะว่าเราคุยเคสแรกที่เป็นการขอวงเงินสินเชื่อเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราก็เดินทางขึ้น อีสานแล้วนะฮะ ครับ เราทานอาหารมื้อเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยนะฮะที่ ร้านอาหารข้าวแกงบ้านสวนนะครับ วันนี้ อาหารที่นี่ อร่อยกว่าทุกครั้งที่ผมมาทานนะฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็ทานเสร็จเรียบร้อยก็มุ่งหน้านะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็น่าจะคาดว่าจะถึงค่ำไม่น่าจะค่ำนะน่าจะประมาณสัก 2-3 ทุ่มนะเพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงกว่าๆแล้วนะประมาณบ่าย 2แล้ว นะครับ ตอนนี้ทีมงานของ เราที่ไปด้วยกันทั้งหมด รวมคนขับรถ2คนทีมงานอีก4คนรวมผมก็6คนนะ ก็หลับกันทุกคนแล้วนะยกเว้นผมมาคนขับรถนะยังไม่ได้หลับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปร้อยเอ็ดกันครับ ครับถึง101แล้วฮะก็มื้อนี้เดี๋ยวเราทานข้าวต้มกันนะฮะ search Google มาแล้วร้านนี้ ทีเด็ดข้าวต้มเลี่ยงเฮงหรือเปล่าจำชื่อร้านไม่ได้อีกแล้ว <laughs> มาแล้วฮะกะเพรา ไส้พะโล้ ผักบุ้งแล้วก็ ผัดข่านะฮะ จับฉ่ายนะ อร่อยทุกอย่างเลย ครับเรียบร้อยทานเยอะมากครับประมาณ10กว่าอย่างนะครับก็เช็คบิลมา820ถูกมากนะครับแล้วก็ อร่อยนะล่าสุดผมไปทานข้าวต้มอร่อยๆที่หาดใหญ่นะแต่ว่าบอกได้เลยว่าที่นี่อร่อยกว่านะฮะอร่อยกว่าถูกกว่าด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าที่พักแล้วครับพรุ่งนี้เช้าเจอกัน ไปแล้วครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็ตื่นแต่เช้านะฮะ 5:40 ตอนนี้ตื่นมาเดี๋ยวเราไปเดินเล่นบึงพลาญชัยกัน เมื่อคืนเรานอนเร็วเมื่อคืนเราไม่ได้ไปดริงอะไรเพราะว่าทริปนี้เป็นทริปที่เราจะต้องผมเอง <laughs> ต้องใช้ร่างกายและสมองเยอะมากนะครับสำหรับทริปนี้เพราะว่าเริ่มต้นทริปก็พาสถาบันการเงินนะฮะเยี่ยมชมกิจการลูกค้าของเรา1รายนะฮะที่ภารกิจของ Antonio ก็คือหาเงินกู้ให้ลูกค้านะครับเนื่องจากลูกค้าไปซื้อกิจการไปเทคโอเวอร์กิจการนะครับแล้วภารกิจต่อเนื่องจากการไปซื้อกิจการแล้วเป็นภารกิจต่อมาคือเราต้องมีหน้าที่ไปเจรจาหนี้ให้กิจการที่ลูกค้าผมจะไปซื้อเพราะกิจการที่ลูกค้าผมจะไปซื้อเป็นหนี้เสียกับธนาคาร <laughs> นะเป็นหนี้เสียกับธนาคารเพราะฉะนั้นเราต้องมีหน้าที่ไปเจรจาตรงนั้นอีกนี่แหละครับก็คือหน้าที่ของผมคือเคสแรกจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือพาแบงค์ไปแล้วเราก็ต้องไปเจรจาหนี้ให้กับลูกค้าด้วยเพราะว่าเราต้องการตัดหนี้ให้ได้น้อยที่สุดนะครับนี่คือภารกิจแรกเนี่ยเดี๋ยววันนี้เช้าเนี่ยนะฮะก็ทานข้าวเช้าเสร็จก็มีนัดเจรจาหนี้เจ้าแรกเลยทริปนี้ทั้งทริปเลยนะมีการเจรจาหนี้ทั้งหมด3รายนะฮะทั้ง3รายเป็นกสิกรไทยทั้งหมดเลย <laughs> ผมเดินแค่นี้เดียวเพราะว่าทางเดินไม่ค่อยสะดวกก็เดี๋ยวเช้านี้เราก็ต้องมีนัดแต่เช้านะที่กสิกรไทยที่101พอเราคุยเสร็จแล้วเราต้องรีบขับรถไปที่สกลทันทีนะเพราะเรามีนัดเจรจาหนี้ สกลอีกทีก็ประมาณบ่าย 2นะครับ แล้วบังเอิญเนี่ยก็มีลูกค้ามาทำสัญญากับเรา ที่สกลโทรเข้ามาพอดี <laughs> อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นว่าจ้าง Antonio ให้ไปทำเจรจาหนี้ให้พอดีเลย <laughs> เราก็เตรียมสัญญามาให้ลูกค้าเซ็นเรียบร้อยวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นสกลก็มีภารกิจทั้งเจรจาหนี้ทั้งรับลูกค้าใหม่แล้วก็บังเอิญอีกเหมือนกันลูกค้าเก่าของผมเนี่ยบอกว่าเอ้ยคุณอูจะทัวร์อีสานเหรอผมอยากประชุมกับคุณอูอยากนั่งคุยกันยาวๆ ก็บอกว่าพี่งั้นมาเจอที่สกลแล้วกันเพราะพี่ผมลูกค้าผมอยู่ที่หนองคายนะฮะเราไปไม่ไหวลูกค้านี้ดูแลมาประมาณ2ปีละบางคนบอกเฮ้ยดูแลมา2ปีไม่จบอีกเหรอแกมีหนี้เยอะแล้วก็หลายสถาบันเราทำปรับโครงสร้างหนี้ให้เรียบร้อยไปแล้วแหละเซ็นสัญญาไปแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ายังจะเหนื่อยอยู่นะครับก็เลยมาคุยกันและสุดท้ายเนี่ยก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ของผมรายใหญ่มากเลยที่อุบลนะฮะอันนี้เราก็จะไปคุยให้นะครับอันนี้ก็ใช้เวลามาประมาณ2ปีเหมือนกันรายนี้แต่ว่าเซ็นสัญญาไปแล้วนะเซ็นสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็ แกมีหนี้เยอะเจ้าหนี้ก็ เคลียร์ให้เกือบจบหมดแล้วแล้วก็หนี้สุดท้ายก็คือ กสิกรไทยนะครับเราก็คุยจบให้แล้วนะครับแล้วอีกครั้งหนึ่งที่จะคุยอีกทีคือขอคุยอีกรอบแล้วก็จะหาข้อยุติกับธนาคารนะโดยลูกค้าค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะในเคสสุดท้ายนะนี่ก็คือภารกิจทั้งหมดทั้งมวลของผมในทริปนี้
ครับก็ออกจากห้องพักแล้วนะฮะ 8:40 นัดแบงค์ 9 โมง <laughs> ผมช้าสุดในทีมงานนะ เพราะเนื่องจาก ท้องไส้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไป ธนาคารเลยฮะกสิกรไทย ครับก็ภารกิจแรกเช้านี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยนะฮะกสิกรไทย ที่101นะ จบด้วยดี happy ending นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกทั่วไปก็ฟังแค่นี้แหละ <laughs> ใครที่เป็นสมาชิกพิเศษเดี๋ยวผมจะไปสรุปตอนท้ายคลิปอีกทีนะฮะว่าเคสนี้จบยังไง นะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเดินทางไปที่สกลนครต่อนะครับ ครับก็เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่สกลแล้วนะฮะอันนี้เราอยู่ที่อำเภอนาคูนะฮะวิวค่อนข้างที่จะ ธรรมชาติสวยมากเลยอ่ะนี่นะฮะลองดู ครับตอนนี้อยู่ที่สกลนครแล้วนะฮะเราก็อยู่ที่ร้านสอวัวกี้นะครับมาร้านนี้เพราะว่ามีคนรู้จักที่สกลนะฮะเขาแนะนำมานะครับเราก็เลยมาที่นี่นะเพราะว่าถ้า search ใน Google Map นะฮะหรือ Google เนี่ยมันก็จะไปร้านที่แบบ เหมือนที่กรุงเทพก็กินได้นะเราต้องมาแบบอย่างนี้นะฮะเราก็จะมีอาหารอีสานแบบ เต็มๆเลยนะฮะนี่บรรยากาศร้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาเนื้อย่างหลายขนาดเหลือเกินนะครับเนื้อย่างตำถั่วนะครับ ก้อยคั่วแล้วก็อันนี้ต้มขมนะ ต้มขมนะอันนี้ ขาดแต่หม่ำนะยังไม่มาหม่ำยังไม่มานะครับ มาแล้วครับสุดท้ายที่รอคอยหม่ำนะฮะแต่ไม่ใช่หม่ำชัยภูมินะ เดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยสู้ได้เปล่าเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวรอดูเช็คบิลว่าจะออกมาเท่าไหร่นะครับกินกันมโหระทึกขนาดนี้นะฮะครับเราทานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาสกลนครนะฮะ ก็วันนี้เรามาทานที่ร้านสอวัวกี้นะครับ6คนนะ10กว่าอย่าง หมดเงินไป920นะฮะโอเค ไม่แพงนะไม่แพงแต่ว่ารสชาติผมว่าสู้ที่ลาบสมพิษไม่ได้นะที่โคราชอร่อยกว่าอ่ะโอเคเราไปทางซ้ายนะฮะเมื่อกี้ก็สัญลักษณ์มือไขว้ไปไขว้มา <laughs> ไปซ้ายนะกสิกรลูกค้ามารอเราละ ครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะเจรจาหนี้ที่สกลนครรายนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้ข้อยุติที่ยังไม่ดีนะครับเดี๋ยวเราต้องมาคุยกับผู้ใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับอีก 2-3 วันจะต้องคุยกับผู้ใหญ่อีกรอบหนึ่งเพื่อหาข้อยุติ ก็ เดี๋ยวสำหรับเพื่อนที่เป็นสมาชิกพิเศษก็เดี๋ยว ได้ดูในช่องพิเศษผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะฮะ
สวัสดีครับ ตื่นมาผมก็นั่งตัดต่อคลิปเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคลิปจะลงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮอปอิน จังหวัดสกลนครนะฮะ จริงๆผมก็ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วผมตื่นตั้งแต่ 5:30 แล้วนะฮะ แล้วก็ลงไปกดกาแฟที่ฮอปอินเขาจะมีกาแฟแบบนี้นะฮะบังเอิญผมเติมน้ำตาลไปนิดนึงปรากฏว่ารสชาติเละเทะหมดเลย <laughs> เพี้ยนเลย นะครับก็เลย กดสั่งกาแฟอเมซอนมา2คนนะ ไรเดอร์ cancel ผม2ออเดอร์ก็ไม่กินละเช้านี้กาแฟ เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีกันนะครับเราจะต้องถึงอุบลประมาณบ่ายโมงนะครับเพราะว่ามีนัดเจรจาหนี้ กับธนาคารกสิกรไทยที่อุบลรายนี้เป็นรายสุดท้ายของทริปนี้แล้วก็เป็นรายที่ ใหญ่ที่สุดของผมนะเพราะว่าลูกค้ารายนี้เป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าผมมาประมาณ2ปีแล้วนะวงเงินแกประมาณเกือบ200ล้านนะครับแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ไปเมื่อ2ปีที่แล้วจ่ายตามแผนได้ตลอดตอนนี้เหลือหนี้อยู่แค่ประมาณ98ล้านวันนี้เราจะเข้าไปคุยเพื่อจะหาข้อยุติที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะก็พูดง่ายๆคือวันนี้เราพร้อมแล้วเราจะมาอีกมุกหนึ่ง <laughs> นะเราจะมาอีกมุกหนึ่งเพื่อให้เราได้ประโยชน์ที่สุดนะฮะก็ไม่บอกรายละเอียดแล้วกันนะที่บอกว่าใครอยากได้รายละเอียดอยากฟังรายละเอียดที่สรุปให้ฟังนะว่าเป็นยังไงก็เป็นสมาชิกพิเศษแล้วกันนะสมัครสมาชิกพิเศษดูรายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับก็ใครสนใจอยากเป็นสมาชิกพิเศษต้องบอกก่อนว่าสมาชิกพิเศษได้อะไรสมาชิกพิเศษจะได้ฟังคลิปที่วิเคราะห์เจาะลึกอย่างวันนี้คลิปนี้เนี่ยนะฮะผมไปเจรจานี่ตั้งแต่ ร้อยเอ็ดมาสกลนะฮะจนสุดท้ายมาที่อุบลนะฮะกสิกรไทยล้วนๆ3เคสนะ จะสรุปให้ฟังว่าจบยังไงเพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้กัน อาจจะบางคนไม่ใช่กสิกรก็อาจจะไปปรับใช้ว่ามุมมองแบงค์เขามองยังไงเกือบพื้นฐานนะทุกแบงค์จะปรับโครงสร้างนี้คล้ายๆกันแต่ว่าแต่ละแบงค์ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละที่นะครับจะเป็นอย่างนั้นนะก็ใครเป็นสมาชิกพิเศษกดสมัครสมาชิกแล้วกันนะก็จะได้ฟังคลิปนี้เต็มๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสมาชิกทั่วไปก็ประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวผมจะไป เห็นทีมงานผมก็จะไป วัดพระธาตุอะไรสักอย่างนะทางกลับเนี่ยนะฮะว่าสวยงามเดี๋ยวจะไปแวะดูกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาต อาบน้ำแต่งตัวเดินทางกลับกรุงเทพแล้วก็แวะอุบลเพื่อปฏิบัติภารกิจเจรจาหนี้รายสุดท้าย เจรจาหนี้รายสุดท้าย
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่มุกดาหารนะฮะ เราจะมาแวะทานข้าวเช้ากันที่ร้านโจ๊กน้องจูนะฮะ เราก็ออกเดินทางกันจากสกลตั้งแต่เช้านะ 7:30 นตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆนะฮะก็เดี๋ยวเราจะทานข้าวเสร็จก็มุ่งหน้าไปที่อุบลนะครับเพราะว่าเรามีนัด กับแบงค์นะฮะกสิกรเวลาบ่าย 2กับกรุงเทพครั้งนี้คงต้องพักร่างพักสมองสักหนึ่งวันเต็มๆนะอันนี้นะฮะร้านโจ๊กน้องจูนะฮะ มาทานข้าวกันที่นี่ครับลืมถ่าย ก๋วยจั๊บอร่อยมาก ครับ ครับผมก็ทานไปทั้งหมด720แม่ค้าลดให้เหลือ700นะฮะ เพื่อนๆคนไหนมาก็ ทานนะฮะร้านโจ๊กน้องจูนะครับ อ่ะโอเค เราเดินทางไปอุบลต่อนะฮะ ครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วนะฮะผมก็เดินทางมาถึงที่ จังหวัด อุบลราชธานีแล้วนะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะฮะ เราก็มาที่ธนาคารกสิกรไทยวันนี้เรามาถึงก่อนเวลาประมาณชั่วโมงกว่าแต่ว่าถ้ามีความพร้อมลูกค้าพร้อมเราพร้อมขึ้นไปคุยเลยนะจะได้นะอันนี้เป็นภารกิจสุดท้ายสำหรับทริปนี้ของผมนะฮะเป็นภารกิจสุดท้ายแต่เป็นทริปที่เป็นเคสที่ใหญ่ที่สุดสำหรับรอบนี้นะฮะเดิมลูกค้ามีหนี้อยู่เกือบ200แล้วก็ผมปรับโครงสร้างหนี้แกมาประมาณ2ปีแล้วนะตอนนี้เหลือหนี้อยู่แค่98นะเราก็จะเอาให้จบกันเนี่ยวันนี้แหละแต่ว่าจบยังไงไม่บอกแล้วกัน <laughs> ใครอยากฟังตอนจบ ว่าจบยังไงนะฮะก็คลิปพิเศษโอเคฮะเดี๋ยวผมขึ้นไป พบผู้จัดการก่อนครับ ครับเรียบร้อยแล้วฮะ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่า ไปเจรจามาเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะแวะทานอาหารมื้อบ่าย นะครับ แล้วค่อยกลับกรุงเทพกันอีกทีนึง เราจะไปบ้านคูเดือกันนะครับ ครับผมก็ ก่อนกลับนะฮะเราก็มาทานข้าวนะฮะ เป็นมื้อบ่ายสามนะครับแล้วก็ทานที่นี่เสร็จแล้วตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคูเดือนะครับ เราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะกลับกรุงเทพกันละนะครับก็เป็นมื้อบ่ายสาม ก็ภารกิจสำหรับทริปนี้จบเรียบร้อยนะฮะเจรจาหนี้ทั้งหมด3รายนะครับแล้วก็มีแถมลูกค้ามา1รายนะที่เราได้นัด กระทันหันนะก็ได้คุยกับพี่เขาอยู่พักหนึ่งนะฮะแล้วก็กลับกรุงเทพละนะครับ ภารกิจเริ่มจากเจรจาหนี้ที่101นะฮะแล้วก็ มาต่อที่สกลนะครับแล้วก็สุดท้ายอยู่ที่อุบลอุบลนี่เป็นเคสค่อนข้างใหญ่นะเกือบ100 ล้านก็สำหรับที่อุบลเนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึก happy เพราะว่าผมประคองพี่เข้ามาประมาณ2ปีแล้วนะครับแต่จากนี่200ประมาณ200ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ ไม่ถึง100นะฮะไม่ถึง100นะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจค่อนข้างที่จะ happy นะฮะแล้วก็3เคสนะฮะจบได้ค่อนข้างดี2เคสอีก1เคสเนี่ยยังไม่ ยังไม่ดีนะครับอาจจะเรียกว่าจะต้อง พยายามกันต่อนะครับต้องพยายามกันต่อนะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่นะฮะเป็นหนี้อยู่กับกสิกรนะฮะแล้วอยากจะฟังว่าที่ผมมาเจรจาเนี่ยผลดีเป็นยังไงผลจบไม่ดีเป็นยังไงนะครับก็ติดตามได้นะครับติดตามได้ในคลิปพิเศษนะสำหรับสมาชิกพิเศษเท่านั้นนะครับที่จะได้ฟังนะครับคลิปวิเคราะห์เจาะลึกนะฮะว่าแต่ละเคสแก้ยังไงแล้วธนาคารสรุปให้ยังไงนะครับใครสนใจก็กดสมัครสมาชิกดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้นะครับ นะก็สมัครสมาชิกพิเศษเดือนละ300 บาทนะครับฟังกันจุใจเสร็จแล้วเดือนที่2ไม่ต่อก็เสียตังค์แค่300นะครับผมมีคลิปอยู่ประมาณ50คลิปแล้วนะ ในช่องที่เป็น playlist สมาชิกพิเศษก็สำหรับวันนี้นะครับก็จากลากันที่ริมแม่น้ำมูนะฮะริมแม่น้ำมูลนะฮะริมแม่น้ำมูลตามนี้แล้วกัน นะเดี๋ยวก็กลับกรุงเทพแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับสวัสดีครับ